สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเรานักศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล
วันนี้พวกเรามาเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งกับละครเวทีรามาดราม่าครั้งที่ แปด ครับ
โดยในปีนี้ละครเวทีของพวกเราชื่อว่า Hope อ่า คิดกันไม่ถึงเลยสินะคะว่า นักศึกษาแพทย์อย่างพวกเราจะทำละครเวทีอะไรอย่างนี้ได้
อย่างแรกเลยนะครับคือฉากครับ พวกเราได้ออกแบบและสร้างสรรค์ฉากออกมาทั้งสวยงามตื่นตาตื่นใจครับ
และฝ่าย costume เพื่อนๆของพวกเราก็ได้ผันตัวมาเป็น makeup artist และ fashionista มืออาชีพ ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยต้องสลัดภาพนักศึกษาแพทย์เฉมๆออกไปได้เลยค่ะ
โอ้และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คืออะไรรู้ไหมครับเบล
คืออะไรคะ
อ่าคือฝ่ายนักแสดงของพวกเรานั่นเองนะครับ พวกเขานะครับทั้งสวยทั้งหล่อและตั้งใจฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีเพลงประกอบละครเวทีที่พวกเราได้แต่งเอง ร้องเอง เล่นเอง รับรองได้ว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังกันเลยค่ะ
อืมสำหรับสถานที่จัดงานนะครับหอประชุมอารีวรยะเสวีที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ติดตามข่าวสารข้อมูลของพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ Instagram The Rama Drama
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ
เข้าสู่ช่วงนี้คุณผู้ชมครับ ช่วง Big Story ในพบหมอรามานะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เอง เรื่องใดที่เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเองนะครับหรือว่าได้รับการพูดคุยพูดถึงในสังคม เราก็จะไปงัดแงะแกะเอาฮะแกะเกานะฮะแล้วก็นำมาพูดคุยกันต่อในช่วงนี้ Big Story ในพบหมอรามานะครับวันนี้ก็พิเศษมากนะฮะอาจารย์
ครับใช่ครับวันนี้เนี่ยขอเสนอความภูมิใจของชาวรามาของเรานะครับวันนี้เป็นเรื่องดีๆของนักศึกษาแพทย์รามานะครับที่มารวมตัวกันสร้างสรรค์ผลงานนะครับคุณเต๋อคิดไหมครับว่านักศึกษาแพทย์เคยมีความภาพไหมครับภาพจำของนักศึกษาแพทย์
ครับ ครับอาจารย์
จะต้องใส่แว่นตาหนาๆนะฮะถือหนังสือแบบเล่มใหญ่ๆดูหน้าดำเคร่งเครียดนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว
อือหืออาจารย์ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยครับอาจารย์เชื่อว่าเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปภาพความทรงจำในอดีตที่บอกว่านักเรียนแพทย์เนี่ยต้องใส่แว่นหนาๆถือหนังสือเล่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ไม่จริงเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ยังมีอยู่นั่นก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นในการศึกษาหาความรู้นั่นเองแต่ว่าศึกษาหาความรู้อย่างเดียวในยุคนี้ไม่ได้แล้วอาจารย์ต้องทำกิจกรรมร่วมด้วย
อ่าครับ ครับ ถูกต้องครับและเด็กสมัยนี้เก่งมากนะครับถ้าเกิดว่าเราส่งเสริมเขาดีๆนะครับเขาสามารถสร้างสรรค์อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้เด็กๆนักศึกษาแพทย์ของรามาธิบดีนะครับมารวมตัวกันเล่นละครเวทีครับคุณเต๋อ
ครับ โอ้โหน่าสนใจมากอาจารย์มาพบกับน้องๆเลยดีกว่าครับต้อนรับน้องๆนักศึกษาแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ
อืมนี่อ้าวให้แต่ละคนแนะนำตัวเลยไหมฮะ
อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับอืมอ่ะเริ่มจากผู้กำกับก่อนอ่าผู้กำกับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุธีมนต์โลหะพละบำรุงนะคะอยู่ <laughs> เรียนอยู่ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
อยู่ปีที่ นักศึกษาแพทย์รามาธิบดีค่ะปีที่สามนะคะ
ครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ เอ่อ สุปกรณ์ชัยการนะครับ เอ่อ เป็น เอ่อ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามครับ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะน้องส่งไว้ให้เพื่อนเลยครับอ่า
อ่าถัดมาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสรัชนันท์บุษราคมดีนะคะ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
อืม อ่า ถัดมาครับ
อ่ะอันนี้สองคนนี้เป็นนางเอกกับพระเอกครับอือหือ
โอ้โหนะครับ
ค่ะ ชื่อธนชาธานีรัตน์ค่ะ อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ รับบทนางเอกค่ะ
อื้อหือ
ชื่อภากรที่ประสานะครับ อยู่ชั้นปีที่สองนะครับ รับบทเป็นพระเอกครับ
นี่นะฮะ ก่อนที่เราจะมาถามกันว่าละครเวทีนะฮะ ปีนี้ที่เป็นรามาดราม่าปีล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวขออนุญาตถามน้องย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆแล้วรามาดราม่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
จุดกำเนิดจุดเริ่มต้น เริ่มต้นขึ้นมาได้ไง เพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่แปดแล้วด้วยนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
ใครจะตอบผู้กำกับไหมฮะ ครับ
ก็นะครับละครเวทีรามาดราม่าของเราเนี่ยในตอนแรกก็เป็นเพียงละครเวทีเล็กๆที่ทำกันเอ่ออยู่ภายใน
ครับ
ซึ่งก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่แปดแล้วก็คือว่ามีมาแปดปีแล้วนั่นเองนะครับ
ครับ โอ้โห
โดยในตอนแรกก็เป็นเพียงละครภายใน แต่ก็พอผ่านไปหลายๆปีเนี่ยรุ่นพี่เขาก็คิดว่าเราน่าจะทำให้ละครเวทีนั้นเออใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้มันจริงจังขึ้น
อืม
เพื่อที่เราจะได้นำรายได้ตรงนั้นนำมาใช้ประโยชน์ต่อไป แล้วก็จะได้
ครับ
โปรโมทคณะของเรา แล้วก็บอกว่านักศึกษาแพทย์ทำได้มากกว่าการเรียน
อือฮึ
ปกติด้วยครับ
อ๋อ
อ่าฮะคือนักศึกษาแพทย์เนี่ยไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียว
นี่ ครับ อืม
อย่างเอ่อสามารถสร้างสรรค์อย่างอื่นได้ด้วย
ครับ
มีผลงานทางศิลปะได้ด้วยใช่ไหมครับอ่า
ครับ อืม ก็น่าสนใจ
ใช่ครับอือฮึ
ครับ อ่ะคราวนี้กลับมาถึงละครเวทีเรื่องนี้
ครับ
ปีนี้ครั้งที่แปด ละครเวทีเรื่องนี้มีชื่อว่า
เออชื่อ Hope นะครับ
ครับ
ครับ อืม
Hope ที่แปลว่าความหวังนั่นเองครับ
อืม ครับ อ่ะ บอกเล่าที่มาที่ไปหน่อยว่าทำไมถึงต้อง Hope Hope คืออะไร
Hope เนี่ยครับในที่นี้ก็แปลว่าความหวัง ละครเวทีของเราเนี่ยเออด้วยธีมเนี่ยจะแตกต่างจากละครเวทีปีอื่นอยู่ค่อนข้างมาก เพราะว่าตัวธีมจะเป็นเรื่องของโลกอนาคต
ครับ
ครับเป็นโลกอนาคต
โอ้โห
โลกอนาคตตรงนี้เป็นโลกอนาคต เราสมมติโลกอนาคตขึ้นมาว่ามันเกิดหลังจากสงครามครั้งสุดท้ายที่ทำให้โลกเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปหมดทำให้มนุษย์โลกเนี่ยศีลธรรมในใจหายไป
ครับ
ทุกคนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวแย่งชิงและฆ่าฟันกันครับและด้วยวิทยาการที่ก้าวหน้าเนี่ยเลยมีคนกลุ่มหนึ่งที่คิดจะสร้างโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งโครงการนี้ชื่อว่า
อืม ครับ อือหือ
Hope นี่เอง
อ๋อโครงการ
นะครับ
Hope นะฮะ
ครับ
อืม
โครงการ Hope นี้ก็คือเป็นโครงการที่เราจะสร้าง
ครับ
มนุษย์
ครับ
เราจะสร้างมนุษย์ขึ้นมาครับมนุษย์
อืม
มนุษย์นี้เออเราเริ่มจากการสร้างเป็นหุ่นยนต์แล้วเราก็ทำหุ่นยนต์นั้นให้มีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์หุ่นยนต์เหล่านั้นถูกโปรแกรมให้ต้องรักษามนุษยธรรม
ครับ อ๋
อือฮึ
อ่า
อ นะฮะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อืม
Hope Well แล้วก็เป็นเสาไฟรถไฟฟ้า
ไม่ใช่
อันนั้นคนละโครงการกัน
เดี๋ยวฮะมีคนถามมาว่าเอาเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วมาคิดละครเวทีแล้วใครเป็นผู้ซ้อมให้แล้วเอาเวลาที่ไหนมาซ้อมกันอะครับเห็นว่าเรียนหนักกัน
ครับอาจารย์ ครับ ครับ เออ
ค่ะก็ส่วนมากก็คือซ้อมกันเองอะค่ะคือ
ครับ
ครับ
ทุกๆอย่างที่แบบทำกันในปีนี้ในละครทุกๆปีอะค่ะส่วนมากก็ซ้อมจากเพื่อนๆในรุ่นนะคะแล้วก็มี มีหนูแล้วก็มีคนที่เป็นเนี่ยผู้กำกับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็มีคนที่นักเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นผู้กำกับเป็นคนที่เคยทำงานมาปีก่อนๆมา
อืม
อืม
ช่วยดูด้วยค่ะ
คือซ้อมกันเองเลยเหรอฮะแล้วมี
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ใครมาฝึกให้ไหมฮะ
ส่วนมากก็เป็นปีพี่ปีที่แล้วอะค่ะแล้วเรา
โอ้โห
ครับ
ก็ได้มีปรึกษาแบบผู้เชี่ยวชาญข้างนอกบ้างค่ะ
อืม ครับโอ้
โอ้โหอันนี้เยี่ยมจริงๆนะครับ
โอ้ปีนี้ทีมงานทั้งหมด ทั้งนักแสดงทั้งรุ่นพี่เนี่ยนะฮะที่ทำละครเวทีเรื่องนี้ทั้งหมดกี่คนฮะ
อ่าฮะ
เออทั้งหมดโอ้ยนับไม่ถ้วน
เออก็จะเป็นนักศึกษาทั้งรุ่นของเราเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่าฮะ
คนทุกคน
โอ้
อ่าฮะ
แบ่งฝ่ายกันมีเป็นทำฉากทำ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
costume แต่งเพลง
อ่าฮะ
ทุกส่วนแบบทำเองทั้งหมดเลย
โอ้โห คือไม่ใช่
ครับ
เอ่อ โดยปกติแล้วหลายๆคนจะคิดว่านักศึกษาเวลาทำละครเวทีเนี่ยก็จะเป็นชมรมการแสดงชมรมการละครอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่ว่านี่คือทั้งชั้นปี
ถูกต้องครับ
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
หนึ่งร้อยแปดสิบ คนทั้งชั้นปี
ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันทำละคร
ร่วม
อ่าฮะ
เวทีเรื่องนี้
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะ ส่วนโปรเจกต์นี้เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการ cast นักแสดงหรือว่าตัวแสดงรวมไปถึงการแบ่งหน้าที่ทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับ เริ่มต้นเนี่ยหัวเรือก็น่าจะอยู่ที่ผู้กำกับ
อือฮึ
หลังจากนั้นแล้วยังไงต่อเริ่มต้น cast กันยังไง อะไรคือจุดมุ่งหมายหรือว่าวิธีการเลือกนักแสดงหนุ่มหล่อสาวสวยของเรา
อ๋อค่ะก็อ่ะก็มีความสามารถนะคะก็คือการ cast นี่ก็เอ๊ะบอกได้เปล่าว่า cast ไง
บอกเลย
<laughs> ก็มีให้ให้บทไปก่อนนะคะแล้ว
อืม ครับ
อ่าฮะ
ก็อ่านบทลองอ่านดูว่าเออ
ครับ
แบบว่าอ่านแล้วเป็นยังไงขัดแบบกับบุคลิกตัวเองไหมแล้วก็แบบสามารถอะไรร้องเพลงร้องเพลงอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าการเพราะว่าละครเวทีของเราก็มีร้องเพลงเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม โอ้
ค่ะ
นะฮะเป็นแบบ musical
ใช่ค่ะ มีอะไรอีกปะ ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ อ่ะมาพูดคุยกับนักแสดงบ้างดีกว่าอาจารย์
อ่าฮะ ครับอือฮึ
ครับ
อ่ะให้นักแสดงแล้วตอนที่ cast เนี่ยเป็นยังไงบ้างจะต้องเล่นอะไรยังไงบ้าง
ครับ อ่ะ รับไมค์ไป
อ่า
ค่ะก็ตอนที่ cast ก็
อ่าฮะ
จะมีบทส่วนหนึ่งของฉากเนี่ยค่ะก็มาลองให้เล่นดูกับพี่ที่เป็นพระเอกปีที่แล้ว
อือฮึ
ครับ
แล้วก็มีเป็นแบบเออเลือกมาว่าจะลองบทบาทสมมุติว่าแบบเออแฟนทิ้งมาอกหักอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปปลอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นฉากหนึ่งให้ลองลองแสดงดูค่ะ
อือฮึ อืมครับ
อื ม โอ้โห อันนี้เป็นส่วนของนางเอก แล้วพระเอกล่ะครับ
ของผมก็คือจะแนวคล้ายๆกับนางเอกครับแต่คือจะเป็นแสดงกับ
ครับ คือต้องเข้าไปปลอบผู้ชายเหมือนกัน
ไม่ใช่ครับ
เวลาผู้เอาไม่ใช่เหรอครับ เอาบอกว่าเหมือนกัน
ก็แนวแบบเป็นก็คือจะแสดงกับนางเอกของปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ ครับครับ
อ่าแล้วก็จะมีให้ร้องเพลงแล้วก็เป็นบทบาทสมมุติเหมือนกันครับ
อืม นะฮะ อันนี้เป็นส่วนของพระเอกแล้วก็นางเอก
คือคือแล้วแล้วยากไหมอะต้องแข่งขันกันเยอะไหมครับกว่าจะได้มาเป็นพระเอกนางเอกเนี่ย
อืมก็มีการแข่งขันนะครับแต่ว่าคือผมก็ไม่ทราบจำนวนเหมือนกัน
โอ้หลายคนแต่ก็
อืมครับ
ก็มีฮะ
น่าจะใน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเนี่ยนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ก็ได้มาแล้ว สองคน อันนักแสดงหนึ่งท่านด้วยอ้าว
ครับอือฮึ
พูดคุยกันด้วยนะครับ อันนี้บทอะไรฮะ เห็นจาก วี ที อาร์ เมื่อสักครู่ที่เปิดตัวด้วย
รับบทเป็นนางรองอะค่ะก็เป็นนางร้ายด้วย
ครับ เป็นนางรองแล้วก็เป็นนางร้ายด้วย
ค่ะ
อื้อหือ
อืม
ช่วงของการแคสเป็นยังไงบ้าง เล่าประสบการณ์ให้เราฟังกันสักนิดหนึ่ง
ก็ ตอนนั้นคนที่มา cast ค่ะก็มีแต่ตัว top top ของคณะทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ top นี่คือผลการเรียนระดับ top แล้วก็มา
ไม่
cast หรือว่า
ก็ก็หลายๆอย่างอะค่ะก็ถือว่าแบบฝ่าฟันมากๆเลยก็จะได้บทนี้มาครอง
ครับ โอ้โห
โอ้โห
แสดงว่าไม่ได้มาง่ายๆจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เธอ
ฝ่าฟันกันมา
เธอทุ่มเทมากเพื่อจะได้บทนี้มา
ครับ
ใช่ค่ะ
ครองนะอ๋อครับ
อือหือ
แล้วถามนิดนึงว่ากิจกรรมเนี่ย
ครับ
สำคัญต่อการเรียนไหมแล้วมีผลกระทบต่อการเรียนไหมเพราะเห็นว่าเรียนหนักอยู่เหมือนกัน
ครับ
แน่นอนว่าต้องกระทบการเรียนแน่นอนครับเพราะว่า
ครับอือฮึ
ครับ
ต้องยอมรับว่าพวกเราเรียนกันหนักมากจริงๆนักศึกษาแพทย์
โอ้จริงฮะ
ครับ
ครับ
อ่าครับแต่ว่าด้วยภาพอย่างที่พี่พูดไปว่าภาพนักศึกษาแพทย์ที่ถือหนังสือแว่นตาหนาเตอะ
อือฮึ
ครับ
ก็ไม่ได้มีอีกต่อไปแล้ว
ครับ อะฮะ
อืม
นอกจากพวกเราเรียนหนักพวกเราก็ยังเวลาที่พวกเราว่างพวกเราก็คิดว่าเราน่าจะสร้างสรรค์อะไรที่
อะฮะ
ครับ
เป็นประโยชน์ได้
โอ
ครับ
แล้วก็จะโชว์คติของรามาครับพหุพหุศักยภาพ
้
ครับ
ครับ
ศักยภาพหลายด้าน
โอ้จริงฮะอาจารย์เพราะว่าจริงๆเรื่องของการเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อะฮะ ไม่
ไอ คิว ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะเรื่องของการทำกิจกรรมนี่ก็เป็นส่วนของ
ใช่ครับอือฮึ
อี คิว ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมฮะก็ต้องเขาเรียกว่าสร้างสมดุลให้ได้
อะฮะ ครับ อือฮึ
นะครับอ้าวคราวนี้ถามอีกนิดหนึ่งณตอนนี้เองเนี่ยนะครับความพร้อมของละครเวทีเรื่องนี้ Hope ไปถึงไหนแล้วเรื่องของฉาก production ภาพรวมทั้งหมดการซ้อมของน้องๆเป็นยังไงบ้างแล้วฮะ
ก็ดำเนินไปได้เยอะมากแล้วครับเพราะว่าเราดำเนินการซ้อมมาเป็นเวลาประมาณสองเดือนแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งการซ้อมเนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่นานมากวันหนึ่งซ้อมทั้งวันเลิกเรียนสี่โมงเย็นเราซ้อมนานกันจนถึงเที่ยงคืน
อืม ครับ
โอ้โฮครับ
เป็นประจำทุกวันเลย
ครับ
ครับ
บางวันก็ต้องนอนที่ห้องซ้อมมี
อ๋อ
<laughs> ทำงานด้วยกันหนักมากฉากก็ต้องลงมือทำเองนะครับเลื่อยไม้ต่อตะปูทุกอย่างทำเองทุก
ครับครับ โอ้ ครับ
อือฮึ
อย่างตอนนี้ก็คือดำเนินไปได้
ครับ
ครับ
เยอะแล้ว
ก็ยังย้ำว่าทำกันเองทั้งหมดทุกกระบวนการและที่สำคัญก็ยัง
ใช่ครับอือฮึ
ใช่
ต้องเรียนหนักมากตามฉบับของนักศึกษาแพทย์เขาอะนะฮะคราวนี้ถามนิดหนึ่งในส่วนของการซ้อมนักแสดงที่เหลืออาจารย์ครับว่าช่วงของการเรียนด้วยต้องมาซ้อมด้วยมีอะไรแปลกๆหรือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของระหว่างการซ้อมหรือว่าช่วง
อะฮะ
production ตรงเนี้ยมาเล่าให้ฟังกันบ้างเห็นผีเห็นผีไม่เกี่ยวมั้งครับ <laughs> เห็นผีนี่คืออะไรอ้าวเริ่มที่พระเอกแล้วกันเริ่มที่พระเอกหน่อยอ่าครับ
ก็ประสบการณ์ในการซ้อมนะครับคืออย่างได้รู้จักแบบพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับแบบคือจากตอนแรกอะที่แบบว่าผมไม่ค่อยรู้จักกับพวกพี่ๆเลยเท่าไหร่
ครับ
ก็เนี่ยพอมาซ้อมก็ผมก็จะรู้จักกับพวกพี่ๆมากขึ้นแบบเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเดินตามพวกโรงพยาบาลก็ได้ทักทายกับพี่ๆ
ครับ
แล้วก็ยังได้เพื่อนนางเอกด้วยนะครับ
อือฮึ
ได้เพื่อนนางเอกด้วยครับคือหมายถึงว่านางเอกมีเพื่อนแล้วเราก็ไปได้กับเพื่อนนางเอกเขา
ซึ่ง
โอ
ไม่ใช่ค้รับ
ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะแล้ว
ไหนได้เป็นเพื่อนกับนางเอกด้วย
นางเอกว่ายังไงบ้างครับอ่า
อ่า
ครับ
ให้นางเอกพูดบ้างอ่า
ค่ะประสบการณ์จากการทำงานนะคะก็อย่างเดิมก็คือเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วพอมาครั้งนี้เนี่ยก็ได้ฝึกนะคะก็จากเดิมเราเคยคิดว่าเออเราเป็นคนที่ร้องเพลงค่อนข้างดีแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บเราก็พบว่าเอ๊ะนี่เราร้องผิดคีย์มาตลอดเลยเหรอ
อ๋อ
<laughs> พี่ๆก็จะเป็นคนฝึกให้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
ต้องมาฝึกกันใหม่ด้วย
ค่ะ
ครับอือฮึ
นะครับอ่ะในส่วนของพระเอกนางเอก
อ่าตอนนี้ความพร้อมเนี่ยพร้อมกันแล้วแล้วถ้าคนที่อยากจะดูจะไปติดต่อซื้อบัตรจะดูกันได้ยังไงดูที่ไหนครับ
ครับ นางนางรองนี่เป็น พี อาร์ ด้วยไหมฮะเป็นนางร้ายนางรองแล้วเป็นพี
หนูหนูเป็นพีอาร์ด้วยค่ะ
อาร์ ด้วยโอ้มีตำแหน่งอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะฮะสามตำแหน่งครับ
ก็ ติดต่อซื้อบัตรได้สองช่องทางนะคะ ทั้งอ๋อโทษค่ะ ทั้ง Facebook The Rama Drama แล้วก็เบอร์โทรนะคะที่ซึ่งจะขึ้นในท้ายรายการ แล้วก็ส่วนรอบการแสดงก็จะมีทั้งหมด สี่ รอบนะคะ รอบแรกก็จะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ เป็นรอบปฐมทัศน์ เอ่อราคาบัตรเนี่ยก็จะเป็น แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ อีก สาม รอบที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง กรกฎาคม ราคาบัตรก็คือ สองร้อยห้าสิบ และ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
อืมนะครับ เห็นบอกว่าจริงๆเรื่องของรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆก็จะนำไป
ครับ
ทำกิจกรรมส่วนหนึ่งแล้วก็บริจาคด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ
ค่ะเข้าคณะ
อืมครับอ่ะไมโครโฟนครับ
ก็คือรายได้นะคะก็จะมอบให้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ เพื่อซื้อเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่ผู้ป่วยค่ะ
อือฮึ ครับเห็นไหมว่านักศึกษาแพทย์เนี่ยครับ
นะครับอ่ะ ครับ
นอกจากทำกิจกรรมดีๆแล้วเนี่ยยังนึกถึงสังคมด้วยนะครับอืม
นี่นะครับอ่ะสุดท้ายครับขอตัวแทนหนึ่งท่านฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับละครเวทีรามาดราม่าเรื่องนี้
ครับ
Hope นะครับอ่ะฝากไปได้เลยครับ
ค่ะสำหรับละครเวทีของเรานะคะก็ ทุกคนทุ่มเทกันมากๆเลยนะคะก็อยากจะฝากไว้ให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
นี่นะครับอ่ะละครเวทีเรื่อง Hope นะฮะรามาดราม่าผลงานของนักศึกษาแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีติดตามได้ตามช่องทางที่น้องฝากเอาไว้นะครับวันนี้ขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาแพทย์ทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ
ครับอืม ใช่ครับ ขอบคุณครับ
Hope นะครับอ่ะช่วงนี้คุณผู้ชมครับสรุปข่าว Rama Update รอบวันครับติดตามกันเลยครับ
นายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัย รักษาราชการปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ความคืบหน้า การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคเมอร์สว่า กระทรวงสาธารณสุขออกประกาศคำสั่งให้สถานพยาบาลทุกแห่งปฏิบัติตาม ในกรณีเมื่อมีผู้ป่วยต้องสงสัย ต้องแจ้งกระทรวงสาธารณสุขทันที ห้ามปฏิเสธการรับผู้ป่วย และถ้าต้องส่งต่อเพื่อรักษาที่โรงพยาบาลอื่น ห้ามส่งผู้ป่วยเดินทางไปเองด้วยรถสาธารณะ ให้ส่งด้วยรถพยาบาลที่มีการป้องกันการติดเชื้อ หากฝ่าฝืนมีความผิด ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท จำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ได้แจ้งให้ผู้ประกอบการการจัดการเดินทางของผู้แสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ให้ขึ้นทะเบียนและส่งรายชื่อ ผู้ที่จะเดินทางไปแสวงบุญพิธีฮัจญ์รวมทั้งพิธีอุมเราะห์ให้นายแพทย์สาธารณสุขทุกจังหวัดในพื้นที่ทราบ เพื่อติดตามดูแลและเฝ้าระวังโรคในผู้แสวงบุญทุกคนเมื่อกลับถึงประเทศไทย เจ วาย ลี ทายาทของบริษัทซัมซุง ออกมาก้มหัวขอโทษ ในฐานะที่หนึ่งในโรงพยาบาลของเครือบริษัท เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส กลุ่มอาการทางเดินหายใจ สายพันธุ์ตะวันออกกลางหรือเมอร์ส ที่ระบาดในเกาหลีใต้ขณะนี้ ส่วนสถานการณ์ล่าสุด ผู้ติดเชื้อรายใหม่อีก สาม ราย แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ด้านนายเจ วาย ลี ได้สัญญาว่าจะปรับปรุงศูนย์การแพทย์แห่งนี้ใหม่ทั้งหมด จากสถานการณ์ฝนได้ทิ้งช่วงมานานหลายเดือนทำให้ทางเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากได้ปล่อยน้ำน้อยลงเนื่องจากน้ำในเขื่อนมีปริมาณที่น้อยมากจนทำให้แม่น้ำปิงเหลือปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยลงกว่าในช่วงปกติและน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมามีสภาพแห้งขอดในบางช่วงซึ่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกและเกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์เป็นจำนวนมาก